ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปของ Star Wars Episode 7 The Force Awakens นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยนะครับ อุบัติการณ์แห่งพลังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมีการสปอยนะครับ รวมถึงเนื้อหาที่ผมกำลังจะพูดนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูหนังมาก่อนเนี่ย อาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจก็ได้นะครับ เพราะงั้นStar Wars เป็นหนังที่ดีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูซะ นี่มันก็นานมากแล้วควรจะดูได้แล้วนะครับ ผมใช้เวลา 3 วินะสำหรับใครก็ตามที่จะปิดคลิปนี้นะครับ เพื่อหลบสปอยที่ผมกำลังจะพูดถึงตรงนี้เนาะ1 2 3 โอเคนะครับ ผมจะถือว่าทุกคนที่ไม่อยากโดนสปอยปิดคลิปไปหมดแล้วก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับเราจะกลับมาพูดถึงตัวละครที่น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไคโลเรนนั่นเองนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไคโลเรนเนี่ยต้องเป็นตัวละครหลักนะครับของไตรภาคคราวนี้นะครับ แต่ว่า ไคโลเรนมีหลายอย่างที่ตัวละครอื่นไม่มีนะครับ เรามาดูในเรื่องของความสามารถของเขาก่อนละกัน ในฉากเปิดเรื่องครับเราจะได้เห็นไคโลเรนนะครับได้ ถูกโพใช่ไหมเอา blaster ดักยิงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำครับเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น Force User คนไหนใช้มาก่อนนะครับ นั่นก็คือการหยุด blaster ไว้กลางอากาศนะครับ คือหยุดตัวเลเซอร์ที่พุ่งเข้ามาเอาไว้กลางอากาศ เท่าที่เราเคยเห็นก็คือจะหลบหรือว่าเอาดาบปัดจะซ้อนกลับไปอย่างนี้นะ แต่ว่าพลังแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากนะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะเอาเรื่องนี้กลับมาคุยกันว่าตกลงแล้วพลังนี้ อาจจะนะครับ อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง เวลาที่เราเห็นฉากนี้เนี่ยสิ่งที่เราคิดนะครับก็คือเราทำให้มันหยุดเคลื่อนที่ถูกไหมให้มันอยู่กับที่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าหลายครั้งมากๆที่เขาหยุดอะไรบางอย่างนะครับ เช่น blaster นะครับ หยุดการเคลื่อนไหวของเลนะครับ กับใครอีกไม่แน่ใจนะครับ ที่เขาทำให้ไม่สามารถขยับไปไหนได้ ผมคิดว่าไอ้พลังแบบนี้เนี่ยมันพิเศษมันเฉพาะไคโลเรนเท่านั้นที่ทำได้นะครับในความรู้สึกของผมนะ แต่ถ้าผมบอกว่าสิ่งที่ไคโลเรนทำ ไม่ใช่การหยุดการเคลื่อนไหว หรือว่าการกดเอาไว้ให้อยู่นิ่งๆ แต่ว่าเป็นการหยุดเวลาล่ะครับ ผมกำลังหมายความว่าสิ่งที่ไคโลเรนทำได้คือการเล่นกับเวลานะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำก็คือการหยุดเวลา แล้วถ้าผมบอกว่าสโนก ซึ่งผมจะสมมุติว่าเขาคือดาร์ธเพกัสที่สามารถชุบชีวิตคนได้นะครับ สมมุติว่าดาร์ธเพกัสไม่ได้ชุบชีวิตคนตาย แต่ว่าย้อนเวลาคนตายให้กลับไปอยู่ในช่วงที่เขามีชีวิตล่ะ แบบนั้นก็แปลว่าคนตายก็จะฟื้นเหมือนกันถูกต้องไหมครับ ผมคิดว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนน่าจะเดาออกแล้วแหละว่าผมจะบอกอะไรนะครับ ทฤษฎีที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือเป็นไปได้หรือเปล่าว่าสโนกหรือว่าดาร์ธเพกัสเนี่ยก็คือไคโลเรนที่มาจากอนาคต เพราะว่านอกจากความสามารถของไคโลเรนจะดูน่าสงสัยว่าเป็นการหยุดเวลาหรือเปล่าแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สองคนนี้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ผมเคยพูดว่าเขาอาจจะเป็น ดาร์ธเพกัสก็ได้นะหมายถึงว่าสโนกนะครับอาจจะเป็นดาร์ธเพกัสก็ได้เพราะเขามีแผลใหญ่มากบนหน้านะครับซึ่งแผลนั้นอาจจะไม่ถึงตายแต่ถ้าเกิดว่าแผลนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากที่พาลพาทีนทรยศเขาแต่ว่าเขามีแผลนั้นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าในช่วงท้ายของ episode ที่7เนี่ยครับเราจะเห็นว่าไคโลเรนเนี่ยโดนเลนะครับเอาดาบฟันโดนหน้านะครับซึ่งเป็นแผลใหญ่มากนะครับเป็นแผลลักษณะเดียวกันหรือไม่ก็ใกล้เคียงกันนะครับกับที่สโนกมี ทีนี้ครับเราลองคิดเล่นๆสมมุติว่าเราเป็นไคโลเรนนะครับแล้วก็ เราสู้ไม่ได้นะครับในช่วงเวลาของเราช่วงที่เราเป็นไคโลเรนอยู่นะ ผมอาจจะสู้ลุคสกายวอล์กเกอร์ไม่ได้หรืออาจจะสู้เลไม่ได้นะครับ แล้วผมมีความสามารถในการย้อนเวลา สิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือ การย้อนเวลากลับไปฆ่าตอนที่มันยังไม่เกิดถูกไหมอันนั้นเป็นวิธีการคิดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือกลับไปฆ่าตอนที่มันยังไม่เกิดไปฆ่าพ่อมันก็ยังได้นะครับหรือว่าไปฆ่ามันตอนเด็กก็ยังได้ ทีนี้ครับลองคิดแบบนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะมันจะคิดง่ายนะครับก็คือสมมุติว่าช่วงเวลามันเดินไปเป็นเส้นตรงถูกไหมแล้วผมย้อนเวลากลับไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่ย้อนกลับไปแก้ของเดิมนะแต่ว่าย้อนกลับไปแล้วเป็นเหมือนโลกคู่ขนานเป็น alternate reality นะครับคือความเป็นไปได้ในอีกรูปแบบหนึ่งผมกลับไปแล้วยึดกาแล็กซี่ก่อนที่ลุคสกายวอล์กเกอร์จะเกิดผมก็ชนะเหมือนกันถูกไหม กลัวว่าจะงงกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราคิดแบบนี้เนี่ยคือเป็น alternate reality คือเป็นโลกคู่ขนานนะแปลว่าต่อให้ ตัวผมตอนเด็กในโลกเก่าตายหรือว่า เลอากับฮันโซโลตายผมก็ยังอยู่ตรงนี้ของผมได้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นคนละโลกกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มสร้างกองทัพเพราะผมจะยึดกาแล็กซี่นะครับแล้วทุกคนก็รู้จักผมในฐานะที่ว่าผมสามารถชุบชีวิตคนตายได้เพราะว่าผมสามารถย้อนเวลาคนตายให้กลับไปตอนที่เขามีชีวิตได้ แต่ว่าแผนการของผมเนี่ยมันดันมาสะดุดเพราะว่าเจ้าดาร์ซีเดียสที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยมันดันพยายามมาฆ่าผมตอนหลับ แล้วกลายเป็นว่าผมไม่ตายนะครับหรืออาจจะมาจากช่วงเวลาอื่นอะไรอีกรอบก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่สมมติผมไม่ตายก่อนละกันจะได้คิดง่ายๆนะครับสมมติผมไม่ตายแต่ผมบาดเจ็บหนักมากนะครับไม่สามารถสู้ใครได้เลยผมก็เลยต้องอยู่นิ่งๆนะครับโอกาสต่อไปที่ผมจะสามารถแก้ไขชีวิตของผมได้นั่นก็คือรอให้ตัวเองเนี่ยไปจนถึงตอนที่ไคโลเรนเกิดขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็พยายามฝึกให้เขาเก่งเพราะว่าในอนาคตเขาจะย้อนเวลานะครับกลับไปเจอกับเรื่องที่ผมเคยเจอมาแต่ถ้าเขาเก่งกว่าตอนที่ผมเก่ง เขาก็จะไม่โดนดาร์ธซิเดียสฆ่าและเผลอๆว่าจะยึดจักรวาลได้ตั้งแต่ในอดีตด้วยซ้ำ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเรื่องเป็นแบบนี้จริงๆนั่นหมายความว่ามันจะเป็น loop ที่ไม่รู้จบเลยนะเพราะว่าไคโลเรนพอถึงจุดหนึ่งก็ย้อนเวลากลับไปกลายเป็นดาร์ธเพกัสแล้วก็ โดนแทงกลายเป็นสโนกกลับมาช่วยไคโลเรนอีกรอบหนึ่งวนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับจุดมุ่งหมายของไตรภาคนี้ใน episode ที่ 7 8 9 นี้สิ่งที่จะต้องทำให้ได้นะครับของพวกตัวเอกก็คือทำไงก็ได้ให้ไคโลเรนกลับมาสู่แสงสว่างเพราะว่าถ้าไคโลเรนกลับมาถึงแสงสว่างเมื่อไหร่ แล้วฆ่าสโนกได้ด้วยนะครับถ้าสโนกตายไคโลเรนกลับสู่แสงสว่าง loop นี้ก็จะจบ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีนะครับคิดเล่นๆคิดสนุกๆนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงไม่รู้ว่าคนเขียนบทคิดอะไรอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็แปลว่าบ้านสกายวอล์กเกอร์นี่ทำตัววุ่นวายมากนะครับคือบ้านสกายวอล์กเกอร์เนี่ยเป็นทั้งคนที่เป็นผู้นำของซิธนะครับ เป็นคนที่ถล่มเจไดนะครับเป็นคนที่พา Force กลับสู่แสงสว่างแล้วก็ย้อนเวลากลับไป เป็นซิธใหม่ <laughs> จะเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับผมเนี่ยมันฟังดูน่าสนใจแต่ว่ามันยังฟังดูเลื่อนลอยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าความสามารถของไคโลเรนที่เขาตั้งใจให้เราเห็นเป็นฉากแรกน่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วยังมีรอยแผลบนหน้าสโนกอีกครับซึ่งผมก็เชื่อว่ามันมีเหตุผลที่เขาสร้างที่เขาออกแบบตัวละครตัวนี้มาให้มันมีแผลบนหน้าเนี่ยและมันก็ต้องมีเหตุผลน่ะที่ทำไมไคโลเรนต้องมีแผลบนหน้าเนี่ยเพราะงั้นก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมหมายถึงว่ามันไม่ได้บังเอิญที่เขาจะทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะมากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมอยากอ่านความเห็นของเพื่อนๆมากๆนะครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จริงมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกันกลับมาแน่นอนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ